ช่วง Daily Expert
กลับมาสู่ช่วง 3 ของเรานะคะกับช่วง Daily Expert ค่ะ ซึ่งช่วงนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันมาพูดคุยถึงสาระและก็ความรู้ในด้านต่างๆ นั่นเองนะคะ และแน่นอนในทุกๆวันจันทร์นะคะเป็นคิวของนัดกับเนิร์สค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดอินซูลินนะคะอย่างที่บอกว่าเรื่องปัจจุบันนี้เนี่ยผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวนะคะ ก็หลายๆคนค่ะก็อาจจะมีความกังวลใจที่อยากจะฉีดอินซูลินเองที่บ้านหรือว่าฉีดด้วยตัวเองก็อาจจะใช้วิธีการไม่ถูกต้อง แล้วก็มีความกังวลว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรได้ถูกต้องนะคะ วันนี้เราก็เลยนะคะได้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งจะมาแนะนำเกี่ยวกับการที่คุณผู้ชมนั้นเนี่ยจะนำอินซูลินไปฉีดเองที่บ้าน แต่ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาในการฉีดอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะฝากคำถามไว้ได้เลยนะคะ ผ่านทางแฟนเพจนะคะของ Rama Channel กันแบบสดๆ ตรงนี้ได้เลยทีเดียวค่ะ วันนี้ทางรายการของเรานะคะ ต้องขอต้อนรับนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอภิญญาศิริพิทยาคุณกิจ อาจารย์พยาบาลโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ อันดับแรกเลยนะคะ อยากให้อาจารย์รบกวนช่วยอธิบายคำว่ายาอินซูลินเนี่ยนะคะ
อืม
คืออะไรคะ
ค่ะ อินซูลินก็จะเป็นฮอร์โมนนะคะจริงๆแล้วก็จะผลิตจาก
ค่ะ
beta cell ของตับอ่อน
ค่ะ
ค่ะซึ่งมีทำหน้าที่ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดของคนเราซึ่งคนปกติทุกคนเนี่ยก็จะร่างกายก็สามารถผลิตอินซูลินได้
อืม ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็นเบาหวานก็จะมีคนไข้บางรายเนี่ยที่จะขาดอินซูลินนะคะ
อืม อ๋อนะคะแล้วผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานแบบไหนคะที่จะต้องทำการรักษาด้วยการใช้อินซูลินบ้างคะอาจารย์
ค่ะ อันดับแรกเลยคือผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่1 นะคะจะเป็นผู้ป่วยที่
ค่ะ
ขาดอินซูลินเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้จะต้องได้รับอินซูลินชดเชย
อืม ค่ะ
นะคะอันดับที่2ก็คือผู้ป่วยที่อาจจะ ได้รับยาลดน้ำตาลแล้วไม่ได้ผลก็จะได้รับอินซูลิน
อืม ค่ะ
ชดเชยเหมือนกัน
ค่ะ
หรือเกิดภาวะแทรกซ้อนเฉียบพลันจากเบาหวาน
ค่ะ
มีภาวะเลือดเป็นกรดจากคีโตนนะคะหรือมีระดับน้ำตาลในเลือดเข้มข้นมากนะคะก็จะต้องทำให้เราได้รับอินซูลิน
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าร่างกายมีความเครียด
อ๋อ ค่ะ
น้ำตาลในเลือดก็จะสูงเช่นกันอย่างเช่นในระหว่างการผ่าตัดการได้รับอุบัติเหตุหรือว่าการติดเชื้อ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะจำเป็นจะต้องได้รับอินซูลินเช่นกันนะคะ
อืม
และอีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ป่วย ผู้ป่วยเบาหวานระยะที่ตั้งครรภ์
ค่ะ
นะคะก็คือคนไข้เบาหวานเกิดในระหว่างตั้งครรภ์
อือฮึ
ไม่สามารถที่จะรับประทานยาได้จะต้องฉีดอินซูลินเช่นกันค่ะ
ค่ะ อืมเนี่ยแหละค่ะนะคะก็ตามที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะแล้วการให้ยาอินซูลินเนี่ยแหละค่ะ จะต้องทำบ่อยแค่ไหนคะหรือว่าพอได้รับยาแล้วเนี่ยจะต้องให้ในระยะเวลานานแค่ไหนคะอาจารย์
อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ อืม
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์แล้วก็ขึ้นกับการดูแลตัวเองของผู้ป่วยค่ะ
อื มค่ะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามักจะเจอปัญหาก็คือผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องได้รับอินซูลินโดยการฉีดเนี่ยแหละค่ะอาจารย์ซึ่งมันเป็นปัญหาเพราะหลายๆท่านอาจจะยังไม่กล้าที่ต้องมาฉีดตัวเองเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
อืม
ก็จะมีปัญหาอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าแพทย์บอกผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ
ว่าสงสัยจะถึงเวลาที่จะต้องฉีดอินซูลินแล้วเนี่ย
อ๋อ
เขาก็จะรู้สึกว่า เขาก็จะอาจจะต่อรองนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
ขอทานยาต่อก่อนได้ไหมนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาความเชื่อนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องฉีดอินซูลินเนี่ยหมายถึงว่าโรคเนี่ยดำเนินมาถึงระยะท้ายหรือว่าโรคเนี่ยควบคุมไม่ได้
เออค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะทำให้เราจะต้องฉีดอินซูลินนะคะกับอีกอย่างก็คืออาจจะกลัวเข็ม
อืม ค่ะ
กลัวเจ็บ
ค่ะ
แล้วก็ความไม่สะดวกก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะนึกว่าอินซูลินเนี่ยจะต้องเป็นไงเก็บไว้ในตู้เย็นตลอดหรืออะไรแบบนี้เขาก็อาจจะไม่สะดวกที่จะ
อ๋อ ค่ะ
นำมันไปไหนต่อไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ดูแล้วอาจจะแบบรู้สึกเอ๊ะไม่สะดวกมันเราจะต้องมานั่งเปิดหน้าท้องแล้วก็
อาใช่
ฉีดอ๋ออย่างนี้มันก็อาจจะแบบทำให้หลายๆคนมีปัญหาเพราะปัจจุบันก็ทำงานกันเยอะนะคะ
ค่ะ
พอทางผู้ป่วยเนี่ยได้รับการวินิจฉัยจากทางคุณหมอแล้วค่ะว่าคุณจะต้องฉีดอินซูลินแน่ๆด้วยตนเองเพราะว่าถ้าเกิดเดินทางมันอาจจะไม่สะดวก
ค่ะ
พอเป็นอย่างเงี้ยค่ะทางผู้ป่วยควรจะมีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะอาจารย์
อันดับแรกแพทย์เขาก็จะเป็นคนพิจารณานะคะ
ค่ะ
ว่าจะให้จำนวนเท่าไรชนิดอะไรนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็จะ ให้ผู้ป่วยเนี่ยมาคุยกับพยาบาลผู้ปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูงที่จะสอนผู้ป่วยนะคะในการที่จะฉีดอินซูลินนะคะวิธีการดูแลตัวเองเมื่อฉีดอินซูลิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะได้รับการสอนค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะ
และในเรื่องของการฉีดยาเนี่ยล่ะคะทางพยาบาลก็จะมีการสอนอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าวิธีการทำจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงเรื่องตำแหน่งด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะก็คือจะ อธิบายให้ฟังคือชนิดก็จะมีหลายอย่างนะคะชนิดของยาแล้วก็ลักษณะของปากกาหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข็มที่ใช้สำหรับฉีดยา
ค่ะ
นะคะจากนั้นก็จะสาธิต ให้ผู้ป่วยดูนะคะ
อันนี้จะเป็นอะไรคะอาจารย์
ก็จะมีอันนี้เป็นปากกานะคะส่วนอันนี้จะเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยก็จะเป็น
ค่ะ
syringe นะคะ syringe ที่
อ๋อ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
Syringe ที่ฉีดยานะคะ
ค่ะ อันนี้
ค่ะ ทีนี้
นะคะ อันนี้
ค่ะ
syringe แล้วเป็นขนาดกี่ซีซีคะอาจารย์
อันนี้เป็น syringe ก็จะไม่ถึงซีซีนะคะ 1ขีดเท่ากับ1
ค่ะ
unit
เล็กๆเลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ อินซูลินเนี่ยมันจะมีขนาดเดียวก็คือ1ซีซีเนี่ยนะคะ1ซีซีมี100
นี่นะคะ
unit
ค่ะ
นะคะส่วนเข็มเนี่ยคือ50 unit
ค่ะ
ค่าคิดว่าเป็นจำนวนซีซีก็คือ 0.5 ซีซีนะคะ
อืม
ทีนี้ขนาดของอินซูลินเนี่ยก็จะมีหลายแบบ
ค่ะ ค่ะ
อินซูลินที่เป็นชนิดออกฤทธิ์เร็วเนี่ยจะเป็นแบบใสๆนะคะถ้าเป็นออกฤทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ปานกลางหรือว่าออกฤทธิ์นานเนี่ยจะมีความขุ่นนิดนึงนะคะ
อ๋อ อันนี้นะคะ
ค่ะจะมีความขุ่น
อันนี้แบบออกฤทธิ์เร็ว
ไม่ค่ะเร็วจะใส
อ๋อ เร็วใส อันนี้จะแบบออกฤทธิ์ช้ากว่าแต่จะมีความขุ่นนี่วิธีการสังเกตนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะจะมีความขุ่นนิดนึงนะคะ
นะคะ แต่ส่วนอันนี้จะมีออกฤทธิ์เร็ว
ก็คือจะใสกว่า
จะใสกว่า
ค่ะ
อันนี้จะใสกว่า
นะคะ นี้ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราจะใช้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะต้องคลึง
ค่ะ คลึงยังไงคะ
ไม่เขย่า
คลึงยังไงคะอาจารย์
แบบบางทีถ้าเกิดสมมุติว่าเราทานยาเราจะบอกเขย่าให้มันเข้ากันใช่ไหมคะแต่ถ้าอันนี้วิธีการที่จะให้ยาเข้ากันเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เหมือนวอร์ม
ต้องคลึงในมืออย่างนี้นะคะไม่เขย่าแรงๆทั้งนี้เนื่องจากว่าตัวอินซูลินเนี่ยมันคือโปรตีนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยถ้าเกิดเราทำมันแรงมันก็จะแตกได้
คือต้องวอร์มทั้งแบบใสและแบบขุ่นด้วยไหมคะอาจารย์
นะคะ ใช่ค่ะ แบบใสไม่จำเป็นต้อง warm ค่ะแต่ว่าแบบขุ่นเนี่ย
ไม่ต้องวอร์มนะคะเดี๋ยวขอดูนิดนึง ค่ะ
จะต้องขยับ
ค่ะ
คลึงให้มันเข้ากันก่อนนะคะ
อ๋อ นี่นะคะ
ส่วนตำแหน่งนะคะที่จะใช้ในการฉีดยา
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วจะมีได้ตั้งแต่ที่แขนที่ขาแล้วก็ที่บริเวณหน้าท้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในบริเวณต่างๆเนี่ยนะคะอัตราการดูดซึมของยาจะไม่เท่ากันนะคะที่ตอนนี้ปัจจุบันที่เขาแนะนำให้ใช้ก็คือบริเวณหน้าท้องนะคะ
อืม ค่ะ อื
คือหน้าท้องเนี่ยจะดีกว่านะคะแล้วก็ถ้าสมมติคนไข้ฉีดเองเนี่ยก็จะง่ายด้วยค่ะ
ม ค่ะ ค่ะ
นะคะ
นี่นะคะ ก็อันนี้เราจะมาเป็นแบบจำลองของการฉีดนะคะ อันนี้อาจารย์มีสาธิตให้ดูได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแบบจำลองคือหน้าท้องนั่นเองหน้าท้องของเรานะคะคุณผู้ชมนะคะ
สมมุติว่านี่คือหน้าท้อง นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวจะถือให้ค่ะ
สะดือ
นี่เป็นสะดือนะคะ
นะคะ ช่วยกรุณาตั้งนิดนึงได้ไหมคะนี่นะคะค่ะ
เนี่ยนะโอเคได้ค่ะ อ๋อนี่
ค่ะ นี่นะคะ
สะดือ
นี่เป็นสะดือนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราจะฉีดเราจะไม่ฉีดใกล้สะดือเพราะว่านะคะเราจะฉีดห่างออกจากสะดือประมาณ3เซนติเมตร
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้
ทั้งสองข้างค่ะแล้วก็จะไม่ฉีดด้านล่างลงไปนะคะจากหน้าท้องไล่ลงไปด้านล่าง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ขึ้นมาด้านบนนี้นะคะ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเราจะฉีดนะคะ
ค่ะ นะคะ
เราก็จะนั่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช้มือจับอย่างนี้นะคะนิ้วชี้กับนิ้วกลางดึง
อ๋อ ดึงหน้าท้องของเราที่มันเยอะๆที่มันแบบว่ามีพุงของเราเนี่ยนะคะ
เนื้อใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราต้องการฉีดบริเวณใต้ผิวหนังไม่ฉีดบริเวณกล้ามเนื้อเพราะว่าถ้าเราฉีดกล้ามเนื้อมันจะออกฤทธิ์เร็วเกินไป
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ฉีดบริเวณใต้ผิวหนังก็ต้องดึงเนื้อขึ้นมานะคะ
ปุ๊บดึงเลยอ๋อ
ถ้าคนไหนที่อ้วนหน่อยเราก็จะง่ายนิดนึงค่ะ
ง่าย <chuckles>
ก็
<chuckles> ค่ะ
จะมีชั้นไขมันให้เราดึงนะคะค่ะ
ชั้นไขมันแค่นั่งย่อก็มาแล้วค่ะอาจารย์ <chuckles> นะคะค่ะ
<laughs> นะคะแต่ถ้าเกิดคนผอมเนี่ยก็จะยากนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่เวลาปักเข็มสมมติว่าเราดูดยาออกมาเรียบร้อยแล้วเช็ดแอลกอฮอล์นะคะ
ค่ะ
เช็ดแอลกอฮอล์
อา
เช็ดแอลกอฮอล์นะคะ บริเวณนี้นะคะ
คุณผู้ชมต้องย้ำนะคะว่าต้องห่างจากสะดือ3เซนติเมตรนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ
อา
เช็ดแอลกอฮอล์ไว้ปล่อยให้แห้งนะคะจากนั้นเราดูดยาตามปริมาณที่แพทย์กำหนด
ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างเช่นสมมุติว่า10 ยูนิต
ค่ะ
นะคะเราดูดออกมา10 ยูนิตเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย
ฮึบ ค่ะ
ก็ต้องใช้มือข้างที่ไม่ถนัด
ค่ะ
จับหน้าท้อง
จับ บีบขึ้นมาให้มีเนื้อเป็นชั้นขึ้นมา
ยกขึ้นมานะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือจิ้มลงไปนะคะ
ค่ะ ปักฟึบ
ปัก ลงไปนะคะ
ค่ะ
90 องศานะคะ
90องศา
จากนั้นก็เดินยาไปช้าๆนะคะ
อ๋อ
ค่อยๆเดินยาลงไปนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เดินยาเสร็จแล้วอย่าเพิ่งดึงออก
ค่ะ
เพราะว่ายามันจะยังไม่ แทรกซึม
อ๋อค่ะ
นะคะให้นับ1 2 3ไปจนถึง10
อ๋อ
ค่ะจากนั้นก็
ปักคาอยู่10วิเลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงออกนะคะ
อ๋อ
ดึงออก
แล้วก็เช็ดต่อไหมคะต้องปิดแผลปิดอะไรไหมคะ
ไม่ต้องค่ะอาจจะใช้สำลีแห้งกดนะคะกดนิดนึงแต่ไม่ใช่ขยี้แรงๆนะคะกดอย่างเดียวนะคะกดไว้นิดหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เราฉีดฝั่งนี้อีกวันหนึ่งรุ่งขึ้นเราก็ฉีดฝั่งนี้หรือไหมคะหรือยังไงคะ
ค่ะใช่ ดีค่ะ
สลับกันใช่ไหมคะ
ถ้าสมมุติว่าเราฉีดที่เดิมซ้ำๆกัน
ค่ะ
บริเวณตรงนั้นมันจะกลายเป็นไตแข็งๆแล้วมันจะทำให้อินซูลินเนี่ยดูดซึมได้ไม่ดี
อ๋อ อ๋อ
นะคะ
ควรจะสลับกันแล้วก็อย่าเลยสะดือให้ฉีดลงล่างมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะฉีดด้านล่างเนี้ยนะคะซ้ายขวาไม่ต้องซ้ำค่ะ
ไม่ต้องซ้ำแผลกัน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ได้เลยนะคะอ๋อนี่ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้มากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับการฉีดอินซูลินอย่างที่อาจารย์หมอได้บอกไปนะคะก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะอย่างที่บอกว่าหลังจากฉีดแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ที่บอกว่าจะมีอาการข้างเคียงค่ะอาจารย์
ค่ะมี
นะคะ อาการข้างเคียงอะไรที่ผู้ป่วยส่วนใหญ่พบเจอหลังจากการฉีดอินซูลินคะ
อย่างเช่นอาการน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะอย่างถ้าสมมติว่าเราฉีดยาแล้วเรารับประทานยา รับประทานอาหารไม่เพียงพอหรือว่าเราออกกำลังมากไป
ค่ะ อ๋อ
มันสัดส่วนของอินซูลินกับอาหารเนี่ยมันไม่ได้กัน
ค่ะ
ไม่ได้สัดส่วนกันเนี่ยก็จะทำให้ น้ำตาลต่ำได้
อ๋อ
คนไข้ก็อาจจะมีอาการใจสั่น
ค่ะ
นะคะปวดหัวใจสั่นเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นอาการเตือนว่าเนี่ยน้ำตาลเริ่มสั่นแล้วถ้ามึนงงนะคะง่วงอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าระบบประสาทเริ่มขาดน้ำตาลมากกว่าเดิมนะคะอันนี้ก็จะต้องมีการแก้ไขซึ่งพยาบาลก็จะสอนนะคะอย่างเช่นถ้ามีอาการแบบนี้ยังรู้ตัวดีเนี่ยนะคะก็คือให้ทานน้ำหวาน
อืม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อ
นะคะหรือืลูกอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่
ม อ๋อที่เขาชอบพูดว่าน้ำตาลตกน้ำตาลตกอ๋อ
น้ำตาลตกอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในบางรายที่เขาสามารถที่จะ มีเครื่องเจาะน้ำตาลได้เนี่ยเขาก็อาจจะตรวจก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะดูว่ามันต่ำจริงไหมอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ก็คือจะมีวิธีการสอนหมดเล่ยเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปดังนั้นแหละเราประเมินไปเลยว่าเราน่าจะมีภาวะน้ำตาลตก
ใช ค่ะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราได้อินซูลินน้อยกว่าที่เรารับประทานอาหารเข้าไป
นั่นเองค่ะ โอ้ ค่ะ
น้ำตาลมันก็จะสูงค่ะ
โอ้โฮ
<chuckles> นะคะน้ำตาลสูงก็คือจะทำให้เราปัสสาวะบ่อยนะคะกระหายน้ำปัสสาวะบ่อยแล้วก็ดื่มน้ำมากแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปมีอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าเรื่องของจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องฉีดอินซูลินเองหรือจะต้องฉีดให้กับผู้ป่วยนะคะที่เราดูแลในบ้านก็ต้องทำตามที่ทางแพทย์แนะนำนะคะด้วยปริมาณของอินซูลินแต่ละคนเนี่ยแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน
ได้
ดังนั้นอาการข้างเคียงต่างๆนะคะก็ต้องประมาณการไว้ในเบื้องต้นว่า
ค่ะ
อาจจะน้อยไปหรืออาจจะได้รับอินซูลินมากไปนั่นเองนะคะทางที่ดีที่สุดนะคะทำตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดดีที่สุดค่ะวันนี้ทางรายการของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภิญญาศิริพิทยาคุณกิจอาจารย์พยาบาลโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะเกี่ยวกับการฉีดอินซูลินด้วยตัวเองที่บ้านได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวค่ะวันนี้ทางรายการของเราต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะกับช่วงจิตคิดบวกค่ะเรายังคงต่อเนื่องกันนะคะกับอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่ต้องบอกเลยว่าอดีตนั้นเนี่ยเธอเคยที่จะคิดลบแล้วก็เคยคิดที่จะฆ่าตัวตายแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะแต่วันนี้เธอก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าแหมก็เป็นการเปิดธนาคารเพื่อให้สำหรับบุคคลทั่วไปก็คือธนาคารแห่งความลับในตอนที่2นั่นเองค่ะติดตามในช่วงหน้าค่ะ